สวัสดีครับ YouTube อิสระ channel นี่ก็เป็นแรงงานของชาวกัมพูชานะครับ เขาฝากถึงผู้นำของเขาว่าเรียกตัวพวกเขากลับเขมรไปแล้วมีงานให้พวกเขาทำหรือเปล่า พวกเขาอยู่ที่เมืองไทยเขามีงานทำมีการเป็นอยู่ที่ดี การรักษาพยาบาลที่ไทยก็ดีเขมรมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลดีๆ แบบไทยไหมฝากถึงผู้นำด้วย นี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับของชาวกัมพูชาที่เขาฝากถึงผู้นำของเขาผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วคอมเมนต์ชาวเน็ตเขาว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าหนูทำงานโรงงานที่กัมพูชา 350 บาทต่อเดือน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรที่มาเมืองไทยก็จะเข้าใจคนไทยดีว่าเป็นยังไง ต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าคนเขมรคนแรกที่ผมเห็นใจ มาต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าคนดีๆก็มี คนไม่ดีก็มี แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันเป็นที่ผู้นำทั้งนั้น เม้นต่อมาก็บอกว่าเขมรคนนี้คุณเก่งมากค่ะ ที่กล้าออกมาพูดความจริง และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่านี่คือคนที่พูดความจริง ที่พูดออกจากใจของเขาทำงานหาเงินดีกว่า ต่ออีกสักคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าประชาชนบ้านเขาพูดแทนกูหมดแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนนะครับของประชาชนชาวเขมรที่เขาฝากกลับบ้านของเขานะครับ ถึงผู้นำของเขา
ดูไว้ด้วยนะว่าอยู่เขมรนี่มันมีงานทำ ฝากคุณเส้นซุนฮุนมาเน็ต ด้วยนะ ผมอยู่ไทยผมมีงานทำเนี่ย คุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหม แต่อีกอย่างหนึงคุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่ คุณไม่ให้พวกผมมาให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ ประเทศไทยนี่ คุณมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหม ฝากไปถึงฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตนะ ผมต้องพูดภาษาไทยนะผมพูดไม่คล่องเท่าไรหรอก แต่ว่าผมอยากให้คนไทยรู้ ผมอยากให้คนเขมรฟังไปด้วยนะ นี่ประเทศไทยนี่ ผมทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ผมพอทานผมก็ภูมิใจนะ นี่ ผมมีงานทำนะ อยู่บ้านทำอะไร สมองนี่ ฝากไปถึงกับคนกัมพูชานะที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ อย่าไปเชื่อเลยนี่ อยู่ประเทศไทยดีกว่า นี่ ผมบอกไว้ก่อนเลย ฝากให้คึดนะ ฝากให้คึด อุ้ยอาบุอันแม่ยำ <laughs>